สั่งให้ผมหยุด ผมบอกว่าสิ่งที่ผมทำนั้นผมทำตามกฎหมายที่ให้ให้อำนาจผมไว้ ตอนนี้เมื่อคุณสั่งให้ผมหยุดขอให้สั่งมาเป็นลายลักษณ์อักษรถ้าไม่สั่งผมมาเป็นลายลักษณ์อักษรผมก็ไม่หยุดเพราะผมถือว่าผมทำหน้าที่ถ้าคุณอยากย้ายผมคุณย้ายผมไปเลย นะนั่นนั่นคือประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับนี่ผมต่อสู้มาไม่ใช่เพราะคดีค้ามนุษย์หรือแม้กระทั่งผมเคยไปจับญาติพี่น้องของผู้พิพากษา มีญาติเป็นอัยการ โกรธผมมากฟ้องผม คุณฟ้องแล้วต่อรองว่าถ้าผมช่วยหลานเขา เขาจะถอนฟ้อง ผมไม่ ผมไม่ยอมช่วย คุณฟ้องผมเลยแล้วผมจะสู้คดีเอง ผมเป็นทนายให้กับตัวเอง นะครับที่สุดแล้วศาลยกฟ้องเพราะนี่คือข้อเท็จจริงนี่คือความสิ่งที่ผมสั่งสมมาในชีวิตของผม ผมเคยถูกรัฐมนตรีเรียกไปด่า ไปขอคดี ผมก็โค้งครับแต่ในใจบอกกูไม่ทำให้มึงหรอก ยังยังไงผมก็ไม่ทำ ย้ายผม นั่นสิ่งคือคือสิ่งที่ผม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 ประสบเจอกับตัวผมเอง หลายหลายคดีมากมายนะครับนั่นนั่นยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยความกล้าหาญเนี่ยมันต้องสั่งสมขึ้นมาเป็นระยะเวลานานเราถึงจะกล้าหาญกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องมันก็ไม่ง่ายสำหรับประเทศไทยนะครับ เพราะกล้าแล้วต้องมาเป็นแบบผมเนี่ยบางคนเขาก็ไม่คิดเขาบางคนเขาก็คิดนะ แต่ถ้าทำพร้อมเพรียงกัน เขาทำอะไรไม่ได้ องค์สื่อมวลชนทำพร้อมเพรียงกันก็ก็ก็จะเกิดพลัง เหมือนผมเองอยู่ในองค์กรตำรวจผมพยายามพูดปากเปียกปากแฉะ ก็ทำได้เฉพาะในกลุ่มเล็กๆในทีมงานที่มีอุดมการณ์ร่วมกันเท่านั้นเองแต่ไม่สามารถที่จะขยายให้มันไปทั้งประเทศซึ่งผมไม่มีความเก่งกาจขนาดนั้นผมก็เป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งมีความฝันอยากจะเป็นตำรวจที่ดี อยากจะทำเพื่อสังคมเหมือนที่ผมเคยพูดกับใครเสมอว่าผมสาบานกับตัวเองนะครับไม่ได้สาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสาบานกับตัวเองว่าผมจะเป็นตำรวจที่ดีแค่นี้แล้วที่ดีคือหมายถึงอะไรก็ตามที่ผมอธิบายฟังเนี่ยครับ
ท่านอยากกลับประเทศไทย
ครับคงคงจะ ชัดเจนในระดับอาจจะยืดเยื้อหน่อยนะครับแต่ก็ใจความตรงนี้ครับหลายปีไม่ได้คุยกับทางสื่อก็อาจจะต้องใช้เวลานานครับ
พี่พี่ปวีณพอดีพี่แยมเขา
นี่คุณแยมก็ได้ฟังอยู่ครับใช่ไหมครับ
ครับพี่ปวีณพี่แยมเขาฝากถามมาอีกคำถามหนึ่งว่าพี่ปวีณอยากกลับประเทศไทยไหมครับ
ขออีกทีขออีกที
ได้ได้ยินไหมครับพี่ปวีณเอ่อพี่แยมเขาฝากถามมาว่าพี่ปวีณอยากจะกลับมาที่ประเทศไทยไหมครับ
แน่นอนครับนั่นคือ บ้านเกิด บ้านเกิดของผม ผมยังมีบุคคลอันเป็นที่รัก
ครับ
ยังยังอยู่ยังอยู่ที่นั่นครับ
ครับขอบคุณครับพี่ปวีณ
เป็นเป็นความหวังของผมครับ เป็นความหวังของผม
ครับ
และเป็นหน้าที่ของพวกเรานะคะ ที่จะทำทุกวิถีทางให้ ผู้ลี้ภัยและนักโทษการเมือง ไม่ใช่แค่คุณปวีณแต่ว่าทุกคนได้กลับมา พร้อมกับศักดิ์ศรี แล้วก็ความเป็นธรรมที่รออยู่ที่บ้านเกิด จะต้องมีวันนั้นสักวันหนึ่ง
ระบบแบบนี้มันกัดกินประเทศไทยมันเนิ่นนานแสนนานแล้วแล้วทุกคนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วเรายังยอมรับอีกหรือไม่แม้กระทั่งขณะนี้ก็ยังคุยกันว่าคุณรังสิมันต์โรมเนี่ย พูดไปแล้วเนี่ยจะเกิดอันตราย ใครเราจะทำให้เกิดอันตราย ใครที่แผ่รังสีอำมหิตมา สื่อมวลชนทั้งหลายทั้งประเทศไทยเนี่ย กล้าไหม ที่จะหาว่าไอ้ที่มันอันตรายคืออะไร เฮ้ยพูดไปแล้วทำไมต้องอันตรายทั้งทั้งนี่คือความจริง นี่คือระบบที่มันทำลายประเทศชาติของเราจริงๆแล้วท่านทั้งหลายเนี่ยไม่รักประเทศชาติของมันเราเหรอทุกคนกลัวตายกันหมดใช่ไหมแล้วไม่พูดแต่ที่สุดแล้วเนี่ยสื่อมวลชนก็จะต้องตายเหมือนกันนะครับในลักษณะแบบนี้ที่ผมต้องเจอเหมือนใครต้องเจอครับ ดังนั้นเนี่ย ทำทำไมถึงผมต้อง ต้องหนี แน่นอนครับ ก็เนี่ยเหตุผลนี้แหละครับ เพราะพอพูดเปิดเผยไปใครก็ ไม่กล้าและที่สุดคงจะเห็นแล้วนะครับว่าก็ไอ้ใบสมัครแผ่นนั้นนะครับ ตรงนั้นแหละครับเป็นคำตอบทั้งหมด ทำให้ผมตัดสินใจง่ายอ๋ออย่างนี้นี่เองครับก็คงไม่ต้องขยายความอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ
ค่ะ ก็เข้าใจแล้วก็ขอบคุณ
คุณแยมพอจะเข้าใจไหมครับหรือจะมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
เข้า ค่ะ ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะเรื่องเข้าเข้าใจในข้อเท็จจริงที่ท่านพูดนะคะในเกี่ยวเรื่องของเหตุผลนะคะ
ครับ เสียงเสียงหายครับ
ซึ่ง อ่า ค่ะได้ยินไหมคะ เข้าใจที่ที่ท่านได้ให้เหตุผลในการตัดสินใจที่ลี้ภัยค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเองอยากจะให้กำลังใจท่านนะคะว่าหลังจากที่ท่านลี้ภัยไปแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์โรฮิงญาอย่างที่ทราบโดยเฉพาะนักข่าวที่ทำเรื่องนี้อย่างแยมเอง
ฮัลโหลเสียงหายเลยครับไม่ได้ยินเลยครับ
ไม่ได้ยินเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ
อ๋อได้ยินได้ยินนะ
ท่าน ค่ะ
ได้ยินแล้วครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณท่านปวีณอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ถือว่าในประเด็นที่ให้เหตุผลมาในการตัดสินใจแล้วก็ส่วนสำคัญคือสื่อมวลชนเหมือนกันนะคะอย่างที่ท่านพูด ด้วยภาวะแวดล้อมต่างๆนะคะในสถานการณ์ที่ท่านได้เอ่ยถึงว่าเออมันเป็นสิ่งที่ท่านอยากจะเปิดเผยอยู่แล้ว อยากจะเรียนให้ท่านทราบด้วยนะคะว่า ในส่วนหลังจากที่ท่านได้ลี้ภัยไป ไอ้คนคนใดก็ตามนะที่พูดถึงเรื่องการค้ามนุษย์โรฮิงญาโดยเฉพาะนักข่าวอย่างแยมทุกท่านก็ทราบดีว่าเคยถูกโจมตีเคยถูกใส่ร้ายนะคะเหยียดหยามนะคะแม้ทั้งถูกขับไล่ออกนอกประเทศด้วยซ้ำนะคะถ้าถ้าณวันนั้นยังไม่มีกำลังใจที่จะเป็นนักข่าวต่อเนี่ยอาจจะลี้ภัยเหมือนท่านไปแล้วก็ได้แต่ว่าส่วนสำคัญเลยที่ยมอยากจะ
ใช่
ให้กำลังใจท่านนะคะว่า ในขณะที่คนหลายที่ท่านต้องลี้ภัยไปเนี่ยคนหลายๆคนในประเทศไทยก็ยังต่อสู้เรื่องนี้นะคะแล้วก็มี ผู้ที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนมากที่พยายามทำคดีนี้อย่างน้อยนะคะหนึ่งร้อยเกือบหนึ่งร้อยคนที่ถูกดำเนินคดีจนถึงชั้นศาลฎีกาก็เป็นประวัติศาสตร์จากผลงานของท่านนะคะนี่ก็อยากจะให้กำลังใจท่านแล้วก็ส่วนหนึ่งเองที่ยังอยากจะแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะเตรียมคำถามนิดนึงนะคะต้องขออนุญาตคุณโรมกับคุณช่อคือ ในในกระบวนการที่เกี่ยวเนื่องกับการค้ามนุษย์โรฮิงญาเนี่ยนะคะ ส่วนที่คนที่บอกว่า ต้องตัดสินใจลี้ภัยแต่บางคนที่ยังอยู่ในประเทศไทยก็ถูกกระบวนการในการ บ่อนทำลายความน่าเชื่อถือนะคะเห็นได้ชัดแม้กระทั่งสื่อมวลชน เอ็น จี โอ หรือแม้กระทั่งคุณช่อหรือใครที่มาทำเรื่องนี้ก็จะถูกกระบวนการที่เรียกว่าแต่สมัยก่อนเราอาจจะไม่รู้เท่าทันและไม่ได้เรียกมันว่า ไอ โอ นะคะแต่การถูกโจมตีต่างๆในในในโซเชียลมีเดียหรืออะไรต่างๆซึ่งจริงๆสุดท้ายเราก็ มาเรียนรู้กลับมาแล้วรู้อ๋อนั่นคือกระบวนการ ไอ โอ ที่บ่อนทำลายจนทำให้เกิดความกลัวความไม่กล้าในการที่จะทำเรื่องนี้อีกต่อไปแต่อย่างที่หลายท่านทราบว่ายังคงติดตามเรื่องของโรฮิงญาอย่างต่อเนื่องก็เลยอยากจะบอกท่านว่า หลังจากที่แม้คดีนี้จะเป็นคดีประวัติศาสตร์แต่กระบวนการค้ามนุษย์โรฮิงญายังอยู่ทุกวันนี้ยังคงมี ชาวโรฮิงญาที่หลบหนีมาแล้วก็เข้ามาบางทีก็ไม่ได้เป็นข่าวบางทีก็ไม่ได้ถูกจับซะด้วยซ้ำสิ่งเหล่านี้ยังอยู่ ต้องถามท่านค่ะว่าจะทำอย่างไรในการที่จะขจัดหรือทำลายกระบวนการค้ามนุษย์เหล่านี้ค่ะ
จากการอภิปรายของสสในสภาที่ผ่านมาค่ะก็จะเห็นว่ายังมีประเด็นในเรื่องของการค้ามนุษย์อยู่ตลอดแล้วก็จะเห็นว่าปัญหามันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะแต่ที่ผ่านมาในปีก่อนไทยก็ถูกจัดอันดับ ขยับจากสามขึ้นมาเป็น tier สองค่ะตรงนี้ท่านคิดว่าด้วยปัจจัยอะไรทำให้ถึงถูกขยับอันดับขึ้นมาทั้งที่ปัญหาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างชัดเจนนะคะ
อันนี้ผมผมตอบไม่ได้นะครับผมไม่ทราบว่าการนำเสนอตรงส่วนนั้นน่ะมันเกี่ยวข้องอย่างไร แต่ถ้าถามผมในการทำงานผมเนี่ยผมทำอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ร่วมกับทีมงานนะครับแล้วก็ได้รับตามที่ว่าไว้อย่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมมันย้อนกลับมา หลายเรื่องครับมันก็ย้อนกลับมาทั้งหมดนะครับเพราะว่าสังคมไทยข้าราชการไทยมันมันยังเป็นอยู่เนี่ยครับเหมือนอย่างกรณีที่ผมเอ่อไปปราบแท็กซี่มาเฟียที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เอ่อซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอ่อที่แท็กซี่มาเฟียเนี่ยทำร้ายนักท่องเที่ยว ชกต่อยเพื่อเรียกค่าโดยสารนะครับแล้วก็ผมก็ถูกเรียกไป นะครับโดยที่แรกๆผมก็ไม่รู้อะไรนะครับผมวางแผนใช้เวลานานจนกระทั่งจับได้ถึงสองร้อยคนนะครับแทบจะหนีไม่ได้สักคนเลยครับผมทำด้วยวิธีการสืบสวนสอบสวนเสร็จแล้วหลังจากเนี่ยไปก็ราบคาบไประยะหนึ่ง แต่ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันเนี่ยไอ้แท็กซี่มาเฟียกลับมาอีกแล้ว เนี่ยผมก็เลยย้อนถามว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่ก่อนจะเข้ารายการเนี่ยว่าเอ๊ะเมื่อก่อนก่อนเนี่ยเตรียมติดต่อผมมาเพื่อเข้ารายการผมอยากจะถามสื่อมวลชนก่อนนะครับผมมีคำถามอยากจะถามสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับเพราะผมไม่ได้กลับเมืองไทยมานานกว่าหกปีแล้วผมไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าอย่างเช่น เมื่อตอนที่ผมเป็นตำรวจอยู่ ตำรวจเนี่ยถูกด่าจากสื่อมวลชนเนี่ยทุกวันเลยด่าว่าตำรวจแย่มากเลวมาก ผมเลยอยากถามว่าเฮ้ย ตั้งแต่เมื่อหกปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมอยากถามสื่อมวลชนทุกคนเลยนะครับหรือทางเอ่อทางทีวีหรือสื่อจากทุกฝ่ายเนี่ยผมถามว่าณเวลานี้ไอ้ตำรวจเนี่ยมันดีกว่าเมื่อหกปีที่แล้วไหมตามที่สมัยผมอยู่ไหม เนี่ยผมอยากถามอยากรู้นะครับ นะครับ อันที่สองเนี่ยครับ ผมก็อยากจะถามว่า สื่อมวลชนเนี่ย มีสิทธิเสรีภาพ ในการนำเสนอข่าวสารอย่าง รับผิดชอบด้วยตัวเองหรือเปล่าหรือว่าจำเป็นมีข้อจำกัดอะไรไหมผมถามจริงๆว่าคุณมีเสรีภาพจริงๆไหมในการนำเสนอข่าวสารต่างๆหรือคุณจะต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างนั้นอย่างนั้นมีข้อห้ามเยอะแยะหมด ผมถามจริงๆจากใจจริงสื่อว่า ขอถามจริงเถอะเพราะผมดูข่าวแล้วไอ้ข่าวที่คุณเสนอไม่ได้นะผมเลยอยากถามว่า ฟังมาว่าเนี่ยใครเป็นคนบอกว่าอันนี้เสนอไม่ได้เพราะอะไรนั่นแสดงว่าคุณไม่มีเสรีภาพนี่ใช่ไหม เมื่อไม่มีเสรีภาพนั่นแสดงว่าประเทศเราทำไมมันเป็นอย่างนี้ผมก็อยากพี่ทำถามพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายว่าทั้งข้อหนึ่งและข้อสองที่ผมคำถามเนี่ยเพราะอะไร มันใครปกครองประเทศนี้อยู่มันถึงทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เลยมาย้อนถามผม เนี่ยครับผมก็ต้องย้อนถามกลับไปแบบนี้ครับ ครับเชิญถามอีกทีครับ
ค่ะ จะจะให้หนูตอบคำถามท่านปวีณไหมคะ
ยินดีครับยินดีครับผมอยากฟังครับ
ตอบก็ดีนะคะเชิญเลย
ค่ะ จากจากคำถามข้อที่หนึ่งนะคะที่ท่านปวีณถามว่าการทำงานของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เปลี่ยนไปไหมจากที่แต่ก่อนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยถูกถูกสื่อเนี่ย ประณามตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะคือคือถ้าถ้าวัดจากความขัดแย้ง ในการที่ช่วงที่มีการชุมนุมที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นได้ว่าในโลกโซเชียลเนี่ยก็ ประชาชนเนี่ยก็จะมีข้อคิดเห็นถึงตำรวจในแง่ที่เป็นลบอยู่บ่อยๆเหมือนกันค่ะแล้วก็ในส่วนการทำงานของสื่อมวลชนปัจจุบันนะคะในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงที่มีการออกพรบฉุกเฉินค่ะแล้วก็จะมีการจำกัดการทำงานของสื่อจนล่าสุดที่ผ่านมาก็มีคำสั่งของศาลที่ตัดสินในเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ข้อจำกัดของสื่อให้ให้การจำกัดการทำงานของสื่อเนี่ยค่ะก็คือ เป็นเป็น เหมือนถูกตีตกไปก็คือว่าสื่อเนี่ยทำงาน อย่างมีเสรีภาพได้ค่ะก็ก็ตรงนั้นก็ก็จะเห็นได้ว่าสื่อมวลชนเนี่ยก็ยังถูกจำกัดการทำงานอยู่ค่ะ
ตอบคำถามตัวเองหมดแล้วครับนี่คือประเทศไทยนี่คือบริบทของประเทศไทยแล้วครับ นะครับ นั่นแหละใครที่ออกคำสั่งมาเนี่ยนะคือตัวปัญหาครับ ซึ่ง ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ นะครับ นำเสนอโจมตีสิ่งคนที่ออกคำสั่งมาอย่างเงี้ยพร้อมเพรียงกัน แต่เราก็จะแก้ปัญหานั้นแต่ถ้านิ่งเงียบเฉยปฏิบัติตามเขา เราก็เหมือนกับสื่อที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็เหมือนกับตำรวจที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ที่สุดแล้วเนี่ยประชาชนจะรับชะตากรรมรวมทั้ง ตัวเราเองด้วยเหมือนผมเองด้วยนะครับเหมือนตำรวจเองด้วยก็จะเป็นรับชะตากรรมเช่นเดียวกันเพราะเราไปศิโรราบเขาแบบนั้น ครับ
มีคำถามอีกไหมคะ
พอใจที่ผมตอบแบบนี้ไหมครับหรือไม่ ไม่หรือเห็นแย้งก็ยินดีเลยครับนี่คือความเห็นของผมครับ